สวัสดีครับ ผม Kuma Phom นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาพูด เกี่ยวกับเรื่อง กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นการ ยืดอายุการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรณี เอาแบบ standard นะครับผมปกติแล้วกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะใช้กันแบบ ลูกของ HONDA นะครับรถ HONDA ตัวนี้จะเป็นลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ อายุเปลี่ยนถ่ายของเขาก็เป็นอยู่ประมาณ 10,000 กิโลบวกลบนะครับ ตัวนี้สำหรับผมว่า 15,000ก็ยังได้นะครับ ถ้าเป็นมาตรฐานกรองเชื้อเพลิงแบบเดิม แต่ว่า เอาแบบที่มียี่ห้อมีแบรนด์ที่ เชื่อถือได้นะครับ หรือว่าเป็นของแท้ก็ได้ อายุของเขาเนี่ยก็อยู่ได้ 15,000ได้เลย สบายๆนะครับ และบางกรณีเนี่ยที่เราอยากจะ ถ้าเราจะใช้น้ำมันเครื่องนะฮะ แบบที่เกรดสูงๆเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะน้ำมันเครื่องที่ใช้แบบนี้ส่วนมากอายุการใช้งานของเขาจะยืนยาวมากกว่าน้ำมันเครื่อง พวก ทั่วๆไปนะครับ เป็นพวก synthetic ทั่วไป น้ำมันเครื่องแบบ synthetic แบบพรีเมียมแบบนี้ก็จะเป็นอยู่ในพวก น้ำมันพวก กรุ๊ป4กรุ๊ป5อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกที่เขาจะเรียกว่าเป็น กรุ๊ป PAO base น้ำมันเป็น PAO นะครับ หรือเปาเนี่ยนะครับ แล้วก็กรุ๊ป5ก็จะเป็นเอสเตอร์นะครับผม พวกน้ำมันพวกประเภทนี้จะมีอายุการเปลี่ยนถ่ายที่ยืนยาวมากนะครับ 20,000 15,000ถึง 20,000 ได้ สบายๆเลยนะครับ ถ้าเราใช้น้ำมันประเภทอย่างนั้นนะครับกรองแบบประเภทอย่างเงี้ย ประเภทแบบเหมือน standard นะครับลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าถึงอายุของกรองแล้วเนี่ย เราก็ควรจะเปลี่ยนกรองนะครับ อายุของกรองเนี่ย อย่างเช่นก็คือ เปลี่ยนกรอง2ลูก เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง1ลูกอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ถ้าจะใช้กรองแบบนี้ลักษณะนี้ แต่วันนี้ผมจะมีเทคนิคนะครับ ในการ เพิ่มปริมาณ ไม่ใช่เพิ่มปริมาณสิเขาเรียกว่า เพิ่มระยะการเปลี่ยนถ่าย เพิ่มระยะการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องโอเค นะครับ <laughs> ก็ผมสำหรับผมเนี่ยนะที่ผม ได้ความรู้มานะครับ ก็คือจะใช้รหัสนะครับ เป็นรหัสของตัวนี้จะเป็นของ กรองของ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi ไททันนะครับเครื่อง ดีเซลนะครับเป็นเครื่อง 2.4 นะฮะ ที่ใช้กันนะครับเป็นเครื่อง 2.4 ตัวนี้นะครับรหัสตัวนี้ เลยนะครับ อันนี้คือรหัสของแท้นะครับเป็นของไททัน 2.4 เครื่อง 4N15 เนี่ยนะครับ เป็นดีเซลนะครับเป็นดีเซล ที่รู้สึกว่าจะเป็น MIVEC อย่างเงี้ย น่าจะใช่นะ ตัวนี้จะทำเป็นรหัสตัวนี้ 11230A 182 นะครับ รหัสจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆก่อน จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคชัดเจนนะ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้เลย 1230A-82 เนี่ยนะครับรหัสตัวนี้ อันนี้คือรหัสแท้นะครับของ Mitsubishi นะครับ แต่ถ้าเป็นรหัสของอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ M0 MD 352627 รหัสนี้นะครับ MD 352627 นี่นะครับรหัสตัวนี้ ก็ราคาจะย่อมเยาลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้จะผลิต เป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับเป็นแบรนด์ของยี่ห้อของเขาเองหลายๆยี่ห้อมีแบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ คือรหัสตัวนี้มันจะเป็นรหัสของรถดีเซล นะครับเครื่อง 2004 คือตามพื้นฐานแล้วอ่ะก็ เป็นเครื่องที่ยนต์ที่จะใหญ่กว่า รถยนต์ HONDA นะครับโดยพื้นฐานนะครับเพราะ HONDA เนี่ยที่เราจะใช้ก็จะเป็นเครื่องทั่วๆไปนะครับเป็น เครื่องพันกว่า 1,500 1,700 1,800อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะใช้พวกอย่างนี้นะฮะ แต่แบบเนี้ยคือลักษณะในการดูนะเห็นไหมฮะว่าอันนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเยอะเลย นะครับ แต่ว่าเนี่ยนะครับ แต่ว่ายังไง ก็คือ รูด้านในนะครับจะ เท่ากัน อันนี้ให้ดูรูด้านใน นี่นะครับ รูด้านในเลย รูในเนี่ยจะเท่ากันเลยตัวแป้นจะเท่ากันตัวตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเท่ากัน เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเท่ากัน เนี่ยนะครับ ตัวนี้เท่ากัน แล้วก็ขอบนอกเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะทำให้ ประกบเข้ากับ ของเครื่อง HONDA ได้พอดีเลย นะครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับนี่ผมแกะนี่ผมจะแกะให้ดูเลยว่ามันเหมือนกัน ดู ถ้าดูผ่านอย่างเงี้ยดูผ่านกล้องหรือว่าอย่างเงี้ย มันอาจจะดูแล้วเหมือนกับมันไม่ ดูแล้วเหมือนกับไม่จะใหญ่กับเล็กนะฮะจริงๆแล้วเขาหลอกตานะมันหลอกตา นะครับนี่เรานี่ประกบให้ดูเลยนะครับว่ามันเท่ากันจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับ ประกบกันเนี่ยพอดีเลยตรงยางขอบยางเขาครับ อย่าดูที่กรอบนะครับ เนี่ยครับอย่าดูที่กรอบนะครับดูที่ ขอบยางเขานะครับ เห็นไหมครับพอดีเลย เนี่ยมันพอดี นะครับ ส่วนรูด้านในก็พอดี กัน นี่นะครับ รูด้านในตัวนี้ก็พอดีกัน นะครับเหมือนกันเท่ากันเลย และที่เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าการเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย พื้นที่ของกรองข้างในก็จะใหญ่ขึ้นนะครับอายุการใช้งานของกรองน้ำมันเครื่องก็จะ ยาวนานขึ้นนะครับ เป็นเรื่องปกติ ปกติเลยนะครับ แล้วมีอีกอันนึงที่จะบอกให้นะครับว่ากรองประเภทตัวนี้ มันเป็นกรองของรถดีเซลนะครับที่มีเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าการโฟของน้ำมัน ของกรองตัวนี้นะครับก็จะ มากกว่านะครับ ทำให้เครื่องยนต์ ไม่จำเป็นต้องใช้แรงดันน้ำมันเครื่องที่สูงมาก ในการที่ทำให้น้ำมันผ่านไหลผ่านนะครับ ก็คือเบาเครื่องขึ้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆอันนี้เดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะครับว่าข้างในของตัวเนี้ย ให้ดูว่ารูการไหลของน้ำมันมันต่างกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวชุบเห็นยังเห็นแล้ว นะครับนี่นะครับ เห็นรูน้ำมันนะครับรูที่ผ่านของน้ำมัน คือน้ำมันเนี่ยจะเข้าด้านในก่อนน้ำมันจะผ่านด้านนอกนะครับ จะผ่านจากรูตรงนี้ รูผ่านด้านลงตรงนี้แล้วก็วิ่งผ่านกรองข้างในนะครับ ผ่านจากรูตรงนี้นะครับข้างบนรูข้างบนตรงนี้นะครับ วิ่งผ่านกรองด้านในนะครับแล้วก็จะออกมาทางรูกลางนี้นะครับ นี่นะครับ เห็น ไหม มองไม่เห็นนะ เห็นไหม นี่นะครับ จริงๆอยากจะส่งให้เห็นถึงข้างในด้วยตัวข้างในวาล์วมันจะมีวาล์วสปริงข้างใน อันนี้นะครับเห็นขดสปริงไหมข้างในนะครับ นี่คือวาล์วนะครับวาล์วบายพาสของกรอง อันนี้คือแสดงว่ากรองตัวนี้ มีมาตรฐานนะฮะ พอสมควรเลย กรองตัวนี้มีมาตรฐานเลยนะครับเพราะว่า กรณีที่กรองตันนะครับก็จะมีวาล์วบายพาสอยู่ข้างในนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่อง สามารถไหลผ่านได้ตลอดนะครับ อันนี้คือในกรณีที่กรองตันนะฮะแต่ถ้ากรองไม่ตันเขาก็จะปิดอยู่ตลอด นะครับ แล้วดูรูนี่คือรูด้านในนะครับที่น้ำมันผ่านนะครับ น้ำมัน จากเครื่องยนต์ที่จะผ่านตรงนี้ รูก็จะมีอย่างนี้รูเล็กรูเล็กนะครับรูเล็ก คือเป็นน้ำมันกรองน้ำมันเครื่องที่มาตรฐานนะครับ ใช้งานได้เลย นะครับ แต่มาดูตัวนี้นะครับ เป็น กรองนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ที่ ต้องใช้ปริมาณในการผ่านเยอะกว่านะครับ ด้านในก็เหมือนกันนะแต่ดูด้านในนะครับว่าด้านในเนี่ย เห็นรูไหมครับว่ารูใหญ่กว่า เห็นไหมครับ นี่นะครับจะชัดหน่อย รูด้านในจะเป็นรูที่ใหญ่กว่านะครับเพื่อการโฟของน้ำมันที่ ลื่นไหลกว่า นะครับ แล้วก็มีวาล์วด้านในเหมือนกัน วาล์วใบพัดข้างใน นะครับ วาล์วใบพัดอยู่ด้านในนะครับ ถ้าส่องผ่าน โทรศัพท์นี่อาจจะไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะ อย่างนี้เห็นได้กว่าเนาะ เห็นไหมครับ ดูด้านในนะครับนี่ มองดูด้านในตรงกลางนะครับ พยายามส่องให้เห็นได้มากที่สุดนะเนี่ยนะครับ นี่นะครับเห็นตัวกรองเลยเห็นไส้กรองไหมครับรูใหญ่ รูใหญ่กว่าข้างในนะครับ ส่วนกรองตัวเนี้ยกรองเบอร์เนี้ยนะครับนี่นะอาหูอย่างนี้เห็นชัดเนาะ เนี่ยนะครับกรองเบอร์นี้นะครับที่ผมใช้เนี่ย จะเป็นกรองตัวนี้นะครับเบอร์นี้นะครับ ND352627 นะครับ ตัวนี้นะครับ ND352627 นะครับสำหรับรถ HONDA นะครับ สาย HONDA ใช้ทุกรุ่นเลยนะฮะตัวนี้ ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะมันเหมือนกันกับกรองมาตรฐานของ HONDA นะครับ อันนี้เอาที่ดูชัดดูอีกทีนะครับว่านี่รูข้างใน รูในเป็นยังไง เดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกทีชัดๆพยายามจะส่องให้ชัดนะฮะมันไม่เห็นอะ มันไม่ค่อยเห็นเลยอะ อันนี้เห็นชัดเห็นไหมครับ รูจะเล็กกว่าชัดเจน รูในรูที่น้ำมันโฟอยู่ด้านในเล็กกว่าชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูอีกทีเห็นไหมครับ ต่างกันเยอะ เนี่ย ดูสิรูในต่างกันเยอะ อันนี้เห็นชัดดีนี่วอลใบพัดข้างใน เนี่ย แล้วมันใช้กันได้อะ แป้นหน้าแป้น ตรงเกลียวตรงนี้ก็ใช้กันได้นะครับ แล้วก็ยางนี่ก็คือขอบยางนี่ก็พอดีกันนะฮะหน้าแป้นพอดีกันเด๊ะเลย นะครับ มันก็จะใช้กันได้เลย อายุใช้งานที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมใช้เนี่ย 20,000 โลนะครับ ผมใช้ตัวนี้ เพราะว่าผมจะใช้น้ำมันเครื่องที่ คุณภาพหน่อยนะครับ เพราะว่ารถผมวิ่งเยอะนะ รถที่ผมใช้วิ่งเยอะ ผมวิ่งวันละ100 โล แล้วผมใช้น้ำมันเครื่องแบบธรรมดาทั่วๆไปอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนลักษณะ พยายามหา แล้วก็ ว่าจะใช้กรองประเภทไหนดี คือผมจะพยายามใช้กรองอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นมาตรฐานแบบนี้ แต่หลังๆพอได้ค้นเจอนะครับว่าแป้นเหมือนกัน รูขนาดเท่ากันหมดด้านในตอน เกลียวนะครับ ผมก็เลยใช้รหัสนี้นะครับ ใช้ตลอด อย่างน้อยๆ 20,000 โลนะครับ ผมเปลี่ยน 20,000 โลตัวเนี้ย น้ำมันที่ผมใช้ก็อย่างน้อยก็จะเป็น ถ้าหา กลุ่มเอสเตอร์ไม่ได้ผมจะใช้ประมาณกรุ๊ป4ก็คือเป็น PAO นะครับ ที่ผมจะใช้ก็คือกรุ๊ป4น้ำมันเครื่อง base พื้นฐานจะเป็นกรุ๊ป4แล้วก็ถ้า จะเป็นดีๆก็จะมี4+5ก็จะเป็นระดับรถแข่งเลยนะครับ ถ้าเป็นรถแข่งสุดๆเลยแบบ ลงสนามเลยถ้าใช้น้ำมันเครื่องดีๆก็คือจะเป็นกรุ๊ป5ไปเลย คือเอสเตอร์ไปเลยอย่างเงี้ยแต่ลื่นมากและทนมากนะครับลื่นมากจริงๆ นะครับ อันนี้คือน้ำมันเป็นกรองน้ำมันเครื่องของสาย HONDA นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ วันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม นี่นะครับ รหัสนี้เลยนะครับ อะไรดีๆผมก็จะมาบอกเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เนี่ยรหัสนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นกรองน้ำมันเครื่องของ Mitsubishi นะครับ เครื่อง All New เนี่ย All New Triton นะครับ ปี 2015 ดีเซลนะครับ N เอ้ย 4N15 นะครับ เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ ดีเซล 2.4 MIVEC นะครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับ ใช้ได้ดีเลย รหัสตัวนี้คือรหัสแท้ รหัสแท้ของศูนย์นะครับ รหัสศูนย์นี่คือตัวนี้ 1230A182 นะครับ ถ้ารหัสของสินค้านะของตัวเนี้ย ก็จะเป็นรหัสตัวนี้นะครับ ที่จะมีหลายยี่ห้อก็คือนี่ครับ MD352627 นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผมก็วันนี้นะครับ ผมก็ Kuma Phom นะครับ ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะคะก็ จะได้มีอะไรดีๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ